วันนี้วันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ตรงกับวันที่ 31 เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะ เที่ยงคืนไปแล้วก็จะเป็นปีใหม่จ้ะ วันนี้ที่วัดโพแก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตอนเช้าๆ อากาศเย็นจ้ะ แล้วก็มีลมเย็นด้วยจ้ะ